นะต้องฝึกฝืนฝึกฝืนอยู่แบบนี้อยู่บ่อยๆเพราะบางทีไหมเวลาพระสอนอะไรแบบนี้เราเราจะง่วงอ่ะ จนเราไม่ได้ยินที่พูดอะไรไปไม่รู้ จำไม่ได้ พอนั่งสมาธิทุกครั้งก็ยุ่งกับง่วงอย่างเดียว ง่วงกับฟุ้งซ่านง่วงกับฟุ้งซ่านหรือบางคนก็ติดง่วงฟุ้งซ่านไม่พอก็ติดเวทนาปวด ปวดร้าวไปทั้งร่างกายไปเนอะ มัน มันก็ไหลเวียนเข้ามา แต่เป็นภาวะการทักท้วงของกรรมที่เราสร้างการยึดติดตั้งแต่หนหลังมาแล้ว คือพอทำอะไรแต่ละอย่างอ่ะ ถ้าเรายึดติดปุ๊บมันทวงอ่ะมันจะทวงตอนหลังๆ หรือมันทวงตอนที่เรานั่งทำใจหรือพอทวงปุ๊บเจ้านี่มาทันทีพอหลับตาปุ๊บเจ้านี่มาแล้ว ทวง มันรู้ว่านี่เริ่มทำงานจิตเริ่มจะทำงาน สิ่งทักท้วงก็เริ่มมาทันที ทวงความเป็น ความเป็นหนี้ความเป็นเจ้าของ ในความที่คู่กรณีคู่ปรับในประเภท คดีผลงานการกระทำที่บกพร่อง หรือสร้างการที่เราเคยบกพร่องการยึดจากการทักท้วงของกรรมในตัวตนเหล่านั้น เพื่อการสะสาง ไปเรื่อยๆตามภาวะ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายาม ตั้งจิต ทำใจให้ผ่านผ่านบ่อยๆ นะ มันก็เราก็กำลังตัวฝึก เราฝึก อาศัยการใช้ตัวขยัน มาทวนกระแสตัวเกียจคร้าน เห็นไหม มันเป็นคู่ปรับกันเกียจคร้านมันคู่กับขยันไงเราต้องฝืน ต้องเอาตัวขยันมามาฝึก ตัวเกียจคร้านก็เป็นบันไดให้เหยียบข้ามถ้าข้ามตัวเกียจคร้านได้ขยันก็เป็น เป็นหนึ่งอ่ะ ก็เหมือนกับที่ตัวโกรธอ่ะต้องเอาตัวเมตตามาปรับ พอเมตตาปรับตัวโกรธปรับไปมาเมตตาได้เราตัวโกรธก็ ดับลงไป เราก็จะได้ตัว เมตตา มาเป็นรางวัลในการครองตัวเอง ที่จิตใจมีคำว่าเมตตา มากขึ้น ตื่นตัวตื่นกับตัวหลับเนี่ย ตัวหลับในดับลึกง่วงภวังค์แบบนี้ ในสายยะปกคลุมมันก็เหมือนครู ว่าเออเธอข้ามฉันได้เธอข้ามง่วงได้เธอต้องทนให้ได้นะ พอเราทนได้เราก็ตื่นตัวตื่นก็จะได้ ได้ตัวเราอ่ะพอเราฝึกไปฝึกมาออกรางวัลการกระทำเราได้ตัวขยันตัวตื่น ก็คือจิตตื่นขึ้นมาจากที่เราสามารถข้าม คู่ปรับตัว ตัวง่วงขึ้นมาไปเนี่ย พอข้ามพ้นเราก็ได้คลองตัวตื่นจิตตื่นขึ้นมาทันที เวทนาก็เหมือนกันเห็นไหม มันก็ปรับเจ็บปวดทรมานจนไม่ไหวเนี่ยในอัตตาตัวตนกลางสร้างอารมณ์ วิญญาณที่ยึดติดสิ่งนู้นสิ่งนี้มากๆเวทนาก็จะหนักพอยึดสังขารมากๆเวทนาก็จะสูง เราเลยต้องอาศัยตัวปรับที่ทนมั่งทำใจผ่านมั่งฝืนมั่งพอทำไปทำมา การเจริญแผ่เมตตามันก็ช่วยได้เหมือนกัน สามารถที่จะลดบรรเทาอาการทุกข์ทรมานของสังขารและอารมณ์ฟุ้งซ่านนี้ ให้เบาลงไปด้วยการฝืนทนจนกำลังฤทธิ์กรรมบางชนิดที่มาสอดคล้องกันมาในสระยะ หรือเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยมันก็ค่อยเบาฤทธิ์ลงเมื่อเบาลงทำให้การนั่งของเรานี้ดีขึ้น ค่อยๆคลายลงคลายลงคลายลง เรานั่งไปไอไอดำดำเปลวดำดำกระแสดำดำค่อยๆจางลงจางลงจางลง ค่อยๆโปร่งใสขึ้นมาเรื่อยๆ ตามกำลังที่เราฝืนทนได้ในแต่ละคนไม่เท่าเทียมกัน ใครทำจิตได้มากก็มันคลายได้เร็วมากใครทำจิตได้น้อยก็คลายน้อยกว่าใครขยันก็มันทำให้ตื่นตาตื่นตัวตื่นใจ ตื่นข้างในข้างในอ่ะ ชัดเจนขึ้นตามลำดับเพราะเราจากที่ว่าล้มลุกคลุกคลานเหมือนตุ๊กตา ล้มลุกอ่ะ ที่มันกระเด็นกระดอนตั้งตัวไม่ตรงอ่ะ เรียกตุ๊กตาล้มลุก เราปรับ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 จนตั้งตรงขึ้นมาได้ นี่ที่บอกว่ารวมหมู่ให้เป็นสงฆ์ รวมองค์ให้เป็นสัจจะ รวมเนกขัมมะให้เป็นปัญญารวมศาสนาให้เป็นองค์เดียว ก็คือรวมทุกๆอย่าง เข้าเป็นหนึ่งเดียวของใจ อันเป็น ความว่าง เพราะฉะนั้นเราพยายามทำจิตนะ เกียจคร้านแค่ไหนอดทนไว้ฝืนไว้เห็นไหม เป็นหน้าที่สำคัญของวิถีการบำเพ็ญของชีวิตเราทุกคนที่ต้องฝืน ฝืนเพื่อเอาชนะ ความฉลาดปราดเปรื่องมันต้องอาศัยกับประสบการณ์การเรียนรู้และการทำใจ ทักษะต่างๆที่เราพบเห็นมามากมายจนเกิดความช่ำชองที่สามารถ เรียนตัวโง่ ให้เข้าใจมันได้ แจ้งในเหตุ จึงทำให้เรา กระเตื้องจิต นำไปสู่ความฉลาดปราดเปรื่องที่เราต้องพร้อมไปด้วยการผลิตแสงสว่างที่จะส่องไปให้เห็นความไม่รู้ เพราะความไม่รู้ มันเลยเป็นตัวโง่ไง ที่เขาเรียกว่า ตัวไม่ฉลาดตัววิชา เพราะฉะนั้นเราพยายามทำใจพร้อมไปด้วยลักษณะการส่องแสงสว่าง ช่องทางที่เรากำลังเดินไปข้างหน้า ต้องอาศัยกับสติ และก็ปัญญา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราผลิตขึ้นไปแต่ละขณะ ของพลังงานก็คือความว่างนี้ ก็จะเป็นตัวผลิตแสงสว่างที่ส่องควบคู่ไปกับจิตที่เดินไปข้างหน้า เพื่อจะส่องช่องทางให้เราเห็นว่าเราเดินไปทางนั้นถูกไหมอันนี้มีหลุมมีบ่อไหมที่จะเลี่ยง ฝืนให้มันได้ นี่ก็เรียกฝืนฝืนความรู้สึก เขาเลยมักจะเรียกว่าทวนกระแส เรากำลังทวนกระแสเนี่ย สระยะต่างๆ ติ่งเงือบเคลือบคลาน สิ่งนอนเนื่องที่มันปกคลุมเหนียว เกาะติดจิตเราเนี่ยมันเหมือนกับ หมากฝรั่งอ่ะเกาะแล้วมันเหนียวยืดได้อ่ะ ก็จะ บัดมันหลุด เหมือนโกดปลิงที่เกาะดูดเลือดไปเนี่ย เหนือบเหนียว นั่นแหละพยายามตั้งสติ ฝึกจิตฝึกใจ ให้มันมั่นคง บางทีเรามีอุปทานอ่ะในใจเราว่าเราเหนื่อยวันนี้เราเหนื่อยเราล้าเหลือเกิน บางทีเรานึกว่าวันนี้เราป่วยไม่สบายเราร่างกายไม่พร้อมที่จะนั่งสมาธิยิ่งไม่สบายเนี่ยแหละนั่งสมาธิแล้วทำให้อาการไม่สบายหายเร็ว กับการไปนอนอ่ะสู้ไม่ได้หรอกบางคนป่วยไม่สบาย แล้วไปนอนหลับคิดว่าหายเร็วจริงๆแล้ว นั่งสมาธิ จะหายเร็วกว่าอีก เพราะก่อนที่เรานั่งสมาธิเนี่ยจิตมันจะคลายมันจะบำบัด มันจะเป็นทิพโอสถ รักษาบำบัด สิ่งบกพร่องในส่วนใดส่วนหนึ่งที่ร่างกายป่วยให้กลับสู่ปกติได้ เพราะฉะนั้นเราเข้าใจผิดนะ ไม่สบายแล้วเราพักผ่อนไม่ใช่มานั่งสมาธิคิดผิดเลย ไม่สบายในทีมที่มันแล้วที่นั่งสมาธิมันจะบำบัดได้หายเร็ว ไม่นั้นเวลาเขารักษาจิตไหมคนป่วยไม่สบายโรงพยาบาลเนี่ยคนที่ใช้วิถีจิตรักษายังหายเร็วกว่ายาอีกเช่นการปัดเป่าการใช้ออร่าจากจิต ที่เราเคยได้ยินไหมครับว่าพลังจักรวาลที่เราใช้ฝ่ามือไปแตะสัมผัสคนที่ ป่วยแล้วทำให้อาการป่วยนั้นดีขึ้นเบาขึ้นเลยไปนะการทดแทนก็คือคนป่วยมันขาดออร่าคือแสงที่หล่อเลี้ยงกำลัง จิตอ่อนตัวลงมากเลยนะ พลังของสีดำจะเข้ามาปกคลุม อะไรไปเนี่ย ทำให้ภาวะของกรรมเนี่ยเข้ามาเล่นงานภาวะสังขารจิตนั้น ทีนี้คนที่มีกำลังจิตดีกว่าเมื่อแผ่ออกไปก็เหมือนกับการสร้างความ ก็ได้ว่ามันคล้ายๆขี้คลาย ความเข้มข้นของกรรมก็เจือจางแต่ผู้ที่รักษามักจะโดนกลับในภาวะของการทดมาก็ต้องอาศัยการคลี่คลายตนเองเหมือนกัน พวกยาต่างๆยังสู้ไม่ได้หรอก เป็นตัวช่วยได้ แต่ถ้าดีจริงๆอ่ะคนป่วยเนี่ยต้องทำจิตเข้าไปด้วยแล้วจะหายเร็วมาก เราติดกับโรคอุปทานเนี่ยเราชอบหมายมั่นว่าเราป่วยนะเราไม่สบายนะ เราไม่พร้อมพอนึกแค่เนี้ย อารมณ์ของเรามันก็เพ่งอาการไปเปิดทะลักอาการต่างๆที่ป่วยไม่สบายให้มันหนักลงได้หรือชัดขึ้นมาได้ว่า มันใช่อ่ะเรายอมรับแล้วจิตมันยอมรับว่าใช่สิ่งนี้ต้องมาตอบสนองเปิดอาการเต็มที่เลย กับเรายอมรับเหมือนการเปิดประตูยอมรับในสิ่งต่างๆที่เราเคยชินว่ามันใช่แต่เราก็เปิดประตูยอมรับว่ายานั่นแหละ คือตัวช่วยหายได้ ทั้งๆที่รู้ไหมว่าพระที่เขาบำเพ็ญในป่าในดงโบราณโบราณบางทีก็โดนโรคร้ายโดน สิ่งร้ายๆมาปะทะมันเนี่ยถ้าจิตดวงใดพระองค์ใดเนี่ยที่นักบวชบำเพ็ญในป่าในดง เขาทำจิตได้ผ่านพ้นเขาก็ข้ามพ้นเหมือนกันในโลกร้ายหรือสิ่งที่ครอบคลุมจิตใจเขาได้หายเป็นปกติได้ ไม่นั้นสมัยโบราณโบราณป่านนี้ตายกันหมดแล้วแม้พระเจ้านั่งบำเพ็ญในป่าไปเนี่ย ยาต่างๆก็ไม่ใช่มีอะไรเนี่ยเขาก็มักจะใช้กับ น้ำมูดเลือดน้ำมูดเน่าอะไรน้ำมูดเลือด ใช้ปัสสาวะเนี่ย เป็นยาซะด้วยซ้ำ รักษาภายใน นั่นที่โบราณเขาไม่จะใช้น้ำปัสสาวะ เป็นยารักษาสุขภาพ หรือดองกับ ลูกสมอหรือว่าแม้แต่เจ็ดหมุน หรือก็เรียกบอระเพ็ด เพราะนั้นเราเราต้องรู้จักบำบัดให้เป็นบ้างไม่ใช่พอ เป็นนิดเป็นหน่อยเราก็อะไรก็ไปหาหมอ หมอเป็นพระเจ้าเสร็จแล้วกับโรคาพยาที่เราเราเข้าใจผิดนะ จริงๆมันรักษาได้เรื่องจิตเราไม่เคยได้ใช้สมาธิอะไรก็หมออะไรก็หมออะไรก็หมอ ไปทั้งหมดผลสุดท้ายหมอก็คือ เขาเรียกว่าทวดสวรรค์เลย คอยรักษาทั้งหมด เลยเราก็เลยไม่ดูแลตัวเองไม่เป็นอ่ะ จิตคนเรามีพลังมากมายถ้าฝึกว่างๆมากๆเห็นไหม แม้แต่สัตว์ต่างๆมันก็ไม่ทำร้ายแค่เรากำหนดให้นิ่งสงบไม่เบียดเบียนแค่แผ่เมตตาสัตว์มันก็รู้ คลื่นจังหวะแล้วว่า มันไม่มีอารมณ์หงุดหงิดมันไม่รำคาญมันก็ไม่ทำลาย แต่อารมณ์เราไม่ไม่สะดวกไม่ปกติเอาเองเลยโดนเอาได้บ้างเนี่ยใช่ไหมเห็นไหมผู้ถือศีลน่ะ จะไม่บกพร่อง ยิ่งถ้าไม่บกพร่องเนี่ย จะไม่โดนอะไรเลยอันตรายอะไรมันจะไม่มีเพราะธรรมรักษา เคยได้ยินไหมว่าธรรมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติย่อมไม่ตกต่ำหรือย่อมไม่เป็นอันตรายไปตรงไหนตรงไหนไม่เกิดภาวะธรรมรักษา จนบางครั้งบางคราวถ้าจิตเรายิ่งบริสุทธิ์มากเท่าไหร่ มันก็เกิดปาฏิหาริย์แห่งธรรมที่รักษาให้ผู้ปฏิบัตินั้นปลอดภัยจากอันตราย บางช่วงที่เป็นวิกฤตหรือบางช่วงที่เป็นวิบากมันนะ กุศลที่ทำไว้ได้ดีแบบนี้บารมีที่ทำไว้ได้ดีมันก็จะสามารถปักเป่าวิบากเคราะห์กรรมได้ดีเหมือนกัน ให้ผ่านพ้นไปจากเวรกรรมความบกพร่องในอดีตนั้นด้วยการสะสางด้วยบารมีที่เราทำได้ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามฝืน ที่บอกว่าบำเพ็ญทั้งทีจะได้คุ้มกับชีวิตจะบวชช้าบวชเร็วบวชนาน จะอยู่นานทั้งชีวิตจะอยู่แค่ขณะหนึ่งหรือชั่วครั้งชั่วคราวแล้วแต่แต่เมื่อเราได้บวชแล้วอ่ะ เราต้องทำให้มันเหมาะสมกับความเป็นสมณะให้ถูกต้องตามหลักเกณฑ์หลักการอย่าบวชเล่นบวชโลน จนไม่ไม่ได้อะไรเลยเขาถามว่าเธอบวชแล้วเธอลาสิกขามาสำหรับคนที่บวชไม่กี่วันเนี่ยเธอได้อะไรไปจากการบวชบ้าง หรือจะแย่ไปกว่าเดิมอะไรแบบนี้หรือเธอไม่รู้อะไรเลยเหรอบวชแล้วเธอต้องมีความเข้าใจบ้างสิว่า สิ่งที่นำไปสู่ความ ประทับใจของการได้สร้างสิ่งที่ดีในการเจริญเมตตา ได้เจริญจิตของนิสัยพระมาประทับอยู่ในใจสร้างบทบาทความเป็นนักบวช ที่กระทำผลงานในหน้าที่ ของความเสียสละ ทำจิตใจให้กว้างขวาง สร้างความอดทน อะไรแบบนี้ มันจะนำไปสู่ความเจริญของจิต และก็ผลงานชีวิต และก็ทางโลกด้วย เพราะฉะนั้นเราทุกคน ต้องทำความเข้าใจ ว่าเราจะต้องถือความชัดเจนในพฤติกรรมความเหมาะสมความพอเหมาะพอพอพอควร อย่าคล้อยตามนิสัยสัญญาเก่าที่เราเคยมีกันมาตั้งแต่อยู่ทางโลก เห็นไหม เราต้องเตือนว่าเราเป็นนักบวชนะ เราไม่เหมือนชาวบ้านหรือชาวโลกเขา เขาเป็นยังไงก็เรื่องของเขาเพราะเขายังไม่รู้ แต่เรากำลังทำความเข้าใจให้รู้ขึ้นเรื่อยๆความเป็นบัณฑิตอันแท้จริงที่เกิดจากจิต สร้างปัญญากำลังศึกษาโลกให้เข้าใจ ในความชีวิตของตัวเองตามกฎเกณฑ์ที่ทำวางไว้ จะได้ข้ามพ้นในตัวตนได้ไม่การไหนก็การหน้าชาติการนี้สำคัญแค่ไหนก็อยู่ที่ปัจจุบันก่อน พอเราจะต้องรักษาศีลสมาธิปัญญาภาวนา เราจะต้องไม่ปล่อยเนื้อปล่อยตัว ให้ไปตกแนวต่ำ หรือไหลตามภาวะของกรรมทั้งหลาย ที่มนุษย์ทั่วไปเขาเป็นกันตามนิสัย พยายามห่างไกลจากวัตถุนิยมบ้างในบางโอกาสหรือถ้ามากได้ก็ยิ่งดี ที่มันนำไปสู่ความแปรปรวนคุ้งซ่าน ข่าวสารข้อมูล เทคโนโลยีต่างๆที่นำไปสู่จิตใจ ก็เรียกว่าละหลวม ไม่มั่นคงสั่นคลอน ตามโลกที่เปิดช่องมุมมองให้เราต้องเสียเวลา กับการงานทางใจ